เตรียมเฮจุลพันธ์เผยเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น เฟส สาม จะได้รับช่วงไหน ทำระบบเสร็จแล้วชี้คนบางกลุ่มไม่เข้าเกณฑ์ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟส สาม ว่ายืนยันคำเดิมไตรมาส สอง ปี สองห้าหกแปด คือในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนนี้ได้เงินแน่นอนโดยภายในเดือนกุมภาพันธ์ หกแปด จะมีการประชุมอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อลงรายละเอียดการเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตเฟส สาม จากนั้นจะเสนอผลการประชุมเข้าสู่คณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวต่อว่าโดยตอนนี้กรอบดำเนินการเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ต้องประชุมเพื่อยืนยันรายละเอียดให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งก่อนส่วนเรื่องการทำระบบ Open Loop กับสถาบันการเงินตอนนี้ระบบเสร็จสิ้นหมดซึ่งอยู่ในช่วงทดลองระบบคาดว่าจะใช้เวลาทดลองหนึ่งเดือนเพื่อให้ระบบรัดกุมรัฐมนตรีช่วยคลังกล่าวอีกว่าขณะที่จำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เฟส สามนั้นยังไม่สามารถระบุได้เนื่องจากจะต้องรอการตรวจสอบข้อมูลว่าอยู่ในเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ตามเงื่อนไขของโครงการกำหนดหรือไม่เพราะจำนวนประชาชนที่ลงทะเบียนเข้ามาทั้งหมดมีบางกลุ่มที่ไม่เข้าเกณฑ์ซึ่งต้องรอติดตามตัวเลขชัดเจนอีกครั้งส่วนกลุ่มไร้สมาร์ทโฟนยังเดินหน้าต่อแน่นอนและกำลังหาวิธีอยู่นายจุลพันธ์กล่าวต่อว่าสำหรับผลการดำเนินงานการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทในช่วงระยะเวลาหนึ่งและสองสำหรับกลุ่มเปราะบางบัตรสวัสดิการและผู้สูงอายุเป็นที่น่าพอใจ จากการสำรวจพบว่ามีตัวเลขการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจที่ดีโดยกลุ่มแรกคือกลุ่มเปราะบางนำไปใช้ในการลงทุนประกอบอาชีพและส่วนใหญ่ใช้ในการอุปโภคบริโภคช่วยประคับประคองชีวิตและทำให้เกิดการหมุนเวียนทางระบบเศรษฐกิจซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่เราพอใจนอกจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วคณะกรรมการกระตุ้นได้มอบหมายให้แต่ละส่วนงานไปคิดหามาตรการกระตุ้นเพื่อนำเสนอต่อคณะอนุกรรมการว่าต้องการจะใช้กลไกใดก่อนนำเสนอที่ประชุมอีกครั้งขณะที่ความคืบหน้าของการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นคาดว่าจะชัดเจนภายในเดือนนี้ทั้งนี้กระทรวงการคลังจะต้องเปิดลงทะเบียนภายในเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ